ต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และเสริมบุญบารมีให้ตนเอง จึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมกันสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเป็นลำดับสืบไป บทนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาริปุริสยุคานินาถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาริปุริสยุคานินาถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธ ธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสาภโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโม สังโฆ ยถาพุทโมนะพุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเช มิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโส
พุทธังอธิฏฐามิ ธัมมังอธิฏฐามิ สังฆังอธิฏฐามิ